มาจ้า มื้อเย็นเนาะมาแต่เวียงแต่เว้นมื้อนี่แกงหน่อไม้ตะวานเนี่ยล่ะมันยังแซ่บอยู่ ก็เลยมากินต่อ อืม แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งลวกหมึก หางหมึกเรือบานแม่ครัว
ก้นข่อยนี่แล้ว
อืมสีมือไม่เคยตกนะ มาจ้ะข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมตื่นมาและอยากแล้วเนาะกระเพาะเดี๋ยวต้องโพดถ้ามียาดีอย่าไม่กินแน่ยากินแล้ว เออบ่ให้หิวหั่นนะตำใส่ปูจ้าอืมของแซ่บของเรา คือปูหยิบแช่น้ำเกลือแล้วเรียบร้อยได้นี่อือหืออีปูนาอืมสุดยอด กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อืม มาเด้อถ้าอยาก รอบแรงรอบแรง